สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ชมพู่จะออกเดินทางไปสวีเดนนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ และนี่นะคะก็มีทั้งคุณแม่หลานสาว พี่สาวและน้องสาวมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ชมพู่กำลังไปดูเคาน์เตอร์นะคะ ว่าเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ที่เคาน์เตอร์ไหนค่ะ ก็เครื่องจะออก take off ประมาณเที่ยงคืนห้านาทีนะคะ เราก็จะมาดูช่องขวาค่ะ ก็คุณแม่น้องสาวพี่สาวและหลานสาวช่วยกันดูนะคะ และนี่ค่ะ หลังจากที่เช็คอินเสร็จ เราก็จะไปที่สแกน boarding pass นะคะ เพื่อขึ้นไปชั้นบน เพื่อไปที่ด่านตรวจ Security ค่ะ ก็มีการพูดคุยกับคุณแม่พี่สาวน้องสาวแล้วก็หลานนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ออกเดินทางคนเดียว ก็รู้สึกแอบกังวลเหมือนกันค่ะว่าเป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก หลังจากที่ตรวจด่าน Security เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาต่อที่ด่านตมค่ะ ด่านตมจะถ่ายไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ พอเสร็จด่านตมเสร็จก็มาที่ gate ถึง ซี เจ็ด เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่อง take off ประมาณเที่ยงคืนห้านาทีนะคะ ในวันนั้นคือชาวต่างชาติเยอะมากจริงๆค่ะ คนไทยมีน้อยนะคะ พอถึงด้านหน้าประตูทางเข้าเครื่องบินนะคะ ก็จะมีแอร์โฮสเตสสจวตคอยต้อนรับค่ะ บริการค่อนข้างดีเลยนะคะ เราก็จะเตรียมพาสปอร์ตและ boarding pass เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยบอกนะคะว่าเราจะนั่งอยู่ตรงไหน ที่นั่งค่อนข้างดีเลยนะคะ ชมพู่เลือกที่นั่งริมหน้าต่างค่ะ ในวันนั้นโชคดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีคนนั่งข้าง ชมพู่เลยเดินเข้าห้องน้ำแบบสะดวกค่ะ ชมพู่ไม่ได้ request อาหารไปนะคะ อาหารที่ได้รับก็เป็นอาหารไทยค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้ไทยด้วยนะคะ ถึงที่นั่งแล้วนะคะ ชมพู่ก็เซลฟี่สักหน่อยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับการเดินทางครั้งแรกค่ะ แล้วเครื่องบินก็ take off นะคะ เขาก็จะเปิดไฟกระพริบแบบนี้ตลอดทางเลยค่ะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ การทำเอกสารวีซ่าต่างๆ ชมพู่ดำเนินการด้วยตัวเองค่ะ ไม่ได้จ้างเอเจนซี่แต่อย่างใด ถือว่าเป็นความภูมิใจตัวเองมากๆเลยค่ะ ที่สามารถทำผ่านสำเร็จค่ะ และนี่นะคะบรรยากาศลอยอยู่บนเหนือก้อนเมฆก็จะรู้สึกแอบเกรงๆนิดนึงค่ะ และแล้วก็มาถึงสวีเดนค่ะ ในช่วงที่ชมพู่มาเดินทางมาถึงก็เป็นช่วงของ autumn ค่ะ ซึ่งต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ วันนั้นมีแฟนมารับ พี่ชายแฟนแล้วก็แฟนของพี่ชายค่ะ เราก็ได้พูดคุยกันในรถค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย